มาพบกันอีกครั้งในห้องเรียนคณิตศาสตร์นะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูอ๋อยจะมาสอนเรื่อง การบวกและประโยคสัญลักษณ์ของการบวก เราไปเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ การบวกและประโยคสัญลักษณ์ของการบวก ในแถวมีนักเรียนชายสี่คน รวมกับนักเรียนหญิงหนึ่งคน เป็นนักเรียนทั้งหมดห้าคนค่ะ สี่รวมกับหนึ่งเป็นห้า เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวก สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าค่ะเด็กๆ อ่านว่าสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าค่ะ เครื่องหมายบวก เรียกว่าเครื่องหมายบวก แสดงการรวมกันค่ะ เท่ากับ เรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับ แสดงการเท่ากันค่ะ ห้าเป็นผลบวกของสี่กับหนึ่งค่ะ นักเรียนหนึ่งคน รวมกับนักเรียนชายสี่คน เป็นนักเรียนทั้งหมดห้าคน หนึ่งรวมกับสี่เป็นห้า หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้านั่นเองค่ะเด็กๆ บทที่สอง การบวกจำนวนสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินสิบ เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่เจ็ดสิบนะคะ กระติกน้ำวางอยู่บนโต๊ะหกใบ เพิ่มอีกสองใบ เป็นกระติกน้ำแปดใบ หก เพิ่มอีกสองเป็นแปด เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวก หก บวกสอง เท่ากับแปด ต่อไปนะคะ มีลูกชิ้นในถ้วยเจ็ดลูก ตักมาเพิ่มอีกสามลูก เป็นลูกชิ้นทั้งหมดสิบลูก เจ็ด เพิ่มอีกสามเป็นสิบ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ เจ็ด บวก สาม เท่ากับ สิบ นั่นเองค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ขนมไข่นกกระทา แปด ลูก หยิบมาเพิ่มอีกหนึ่งลูก เป็นขนมไข่นกกระทา เก้า ลูก แปด เพิ่มอีกหนึ่ง เป็นเก้า ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ แปด บวก หนึ่ง เท่ากับ เก้า นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อกันด้วยที่หน้า เจ็ดสิบเอ็ด ในหนังสือเรียนเลยนะคะ ถาดอาหาร สี่ ถาด กับถาดอาหาร ห้า ถาด เป็นถาดอาหาร เก้า ถาด สี่ กับ ห้า เป็น เก้า เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวก สี่ บวก ห้า เท่ากับ เก้า ค่ะเด็กๆ มาต่อในหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะเด็กๆ ขนมตาลสามชิ้นกับขนมกล้วยสามชิ้น เป็นขนมหกชิ้นค่ะ สามกับสามเป็นหก สามบวกสามเท่ากับหกนั่นเองค่ะ ต่อด้วยไอศครีมกะทิห้าแท่ง ไอศครีมวานิลาห้าแท่ง รวมเป็นไอศครีมสิบแท่ง ห้ากับห้าเป็นสิบ ห้าบวกห้า เท่ากับสิบค่ะเด็กๆ แบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบสอง ค่ะ ให้เขียนประโยคสัญลักษณ์การบวก บรรทัดแรกนะคะ คุณครูอ๋อยมีเฉลยให้ด้วยค่ะ หนึ่ง รวมกับสอง เป็นสาม เฉลยก็คือ หนึ่ง บวกสอง เท่ากับสาม นั่นเองค่ะ ส่วนบรรทัดที่สอง บรรทัดที่สาม สี่ และห้า ให้นักเรียนลองทำเองดูก่อนนะคะ แล้วค่อยไปดูเฉลยค่ะ เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่เจ็ดสิบสองค่ะ หนึ่งรวมกับสองเป็นสาม ก็เท่ากับหนึ่งบวกสองเท่ากับสาม บรรทัดที่สองนะคะสองเพิ่มอีกสี่เป็นหก เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือสองบวกสี่เท่ากับหกค่ะ สามกับสี่เป็นเจ็ด เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือสามบวกสี่เท่ากับเจ็ดค่ะ สองเพิ่มอีกเจ็ดเป็นเก้า เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือสองบวกเจ็ดเท่ากับเก้าค่ะ แปดกับสองเป็นสิบ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือแปดบวกสองเท่ากับสิบค่ะ ทำได้ไหมคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ